We got history. Got me feeling the nostalgia when you look at me.
สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .1/2 ทุกคน วันนี้ครูมายจะพามาเรียนเรื่องสระเอีย เนื้อหาจะเป็นยังไงไปฟังกันค่ะ สระเอีย เป็นสระผสมเสียงยาว ประกอบไปด้วย3ส่วนนะคะ ประกอบด้วยสระเอ เขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้นค่ะ สระอี เขียนบนพยัญชนะต้น และตัวยอ เขียนไว้หลังพยัญชนะต้น เอ อี ยอ รวมเรียกว่าสระเอียค่ะ มาดูวิธีการเขียนสระเอียนะคะ เริ่มจากเขียนสระเอค่ะ โดยเริ่มจากการเขียนหัวตัวอักษร แล้วลากเส้นตรงขึ้นไป จากนั้นเขียนสระอี ไว้บนพยัญชนะต้น แล้วจึงเขียนตัวยอ โดยเริ่มจากหัวตัวอักษรเช่นเดียวกันค่ะ ตามลูกศรเลยนะคะ เรามาฝึกอ่านสะกดคำที่ผสมด้วยสระเอียกันค่ะ
这次
เอีย
我真的睡着了。
อ่านว่า อ เอีย เอีย เปีย อ่านว่า ปอ เอีย เปีย เลีย อ่านว่า ลอ เอีย เลีย เขียน อ่านว่า ขอ เอีย นอ เขียน เสียง อ่านว่า สอ เอีย งอ เสียงค่ะ เรามาฟังนิทานสระเรื่องไก่แจ้กับเหยี่ยวกันค่ะ ไก่แจ้สองตัวตีกันเพื่อแย่งที่หากิน ไก่แจ้ตัวที่แพ้หนีเข้าไปซ่อนอยู่ในยุ้งข้าว ไก่แจ้ตัวที่ชนะบินขึ้นไปโก่งคอขันอยู่บนกำแพงด้วยความลำพองใจ เหยี่ยวตัวหนึ่งกำลังบินหาเหยื่อ เห็นไก่แจ้ตัวที่ชนะจึงโฉบคาบไป นักเรียนลองคิดดูสิคะว่า ถ้าไก่แจ้ทั้งสองตัวไม่ทะเลาะกัน จะเกิดอะไรขึ้น เหตุการณ์จะเป็นยังไงนะ ลองคิดคำตอบ แล้วเรามาฝึกอ่านคำในแบบฝึกหัดกันค่ะ เรามาฝึกอ่านคำที่ผสมด้วยสระเอียกันค่ะ ให้นักเรียนฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวัน สอเอีย เสีย ตอเอีย เตีย ไม้เอก เตีย ขอเอียวอ เขียว ปอเอียกอ เปียก พอเอียงอ เพียง เสีย เตีย เขียว เปียก เพียง สอเอียงอเสียง ขอเอียนอเขียน บอเอียดอเบียด งอเอียบอเงียบ ถอเอียงอเถียง เสียง เขียน เบียด เงียบ เถียง ดอเอียวอเดียว รอเอียบอเรียบ อเอียงอเอียง ยอเอียมอเยียมไม้เอกเยี่ยม ฉอเอียวอเฉียวไม้เอกเฉี่ยว เดียว เรียบ เอียง เยี่ยม เฉี่ยว หอยอเอียดอ เหยียด ปอรอเอียบอ เปรียบ ปอลอเอียนอเปลี่ยน ไม้เอกเปลี่ยน กอลอเอียงอเกลียงไม้โทเกลี้ยง ปอรอเอียวอเปรียวไม้โทเปรี้ยว เหยียด เปรียบ เปลี่ยน เกลี้ยง เปรี้ยว ขอไอไข่ไม้เอกไข่ จอเอียวอเจียว ไข่เจียว ปอไอ ไป ทอเอียวอเทียวไม้เอกเที่ยว ไปเที่ยว หอมอไอไหมไม้เอกใหม่ อเอียมอเอียมไม้เอกเอี่ยม ใหม่เอี่ยม ตอรอเอียมอเตรียม พอรออมอพร้อมไม้โทพร้อม เตรียมพร้อม ชออาวอชาว สออัวนอสวน กอเอะบอเก็บ กอเอียวอเกียวไม้เอกเกี่ยว ชาวสวนเก็บเกี่ยว นอองอนองไม้โทน้อง คอเอียวอเคียวไม้โทเคี้ยว ขออาวอขาวไม้โทข้าว น้องเคี้ยวข้าว รออะระ วออะงอวัง รอโอถอรถ ลอเอียวอเลียวไม้โทเลี้ยว ระวังรถเลี้ยว นักเรียนฝึกอ่านสระเอีย แล้วส่งคลิปให้ครูมายดูด้วยนะคะ ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือค่ะ สวัสดีค่ะ